สวัสดีครับ วันนี้บรรยากาศยามเย็นๆ น้าเล็กพามาเลาะชมกล้วยไม้ที่น้าเล็กผูกเกาะไว้กับต้นไม้ แล้ววันนี้ได้เวลาที่เขาออกดอกกันนะ เดี๋ยวไปดูกันว่ากล้วยไม้ที่น้าเล็กพูดถึงคือกล้วยไม้อะไร นี่ฮะ กล้วยไม้ที่น้าเล็กผูกเกาะกับต้นไม้ไว้แบบธรรมชาตินะฮะ นะ ก็เริ่มเจริญเติบโตสวยงามเป็นพุ่มใหญ่นะ แล้วก็ออกดอกเยอะด้วยนะ ดอกสวยและหอมนะ กลิ่นเหมือนกลิ่นกุหลาบ เขาจะเรียกว่า เอื้องกุหลาบนะ ซึ่งมันก็จะมีทั้งกระเป๋าเปิดและกระเป๋าปิด แต่สายพันธุ์นี้คือกระเป๋าปิดนะฮะ อันนี้ยังบานไม่เต็ม เราจะเห็นด้านล่างอยู่ว่ามันจะมีตรงปลายๆ มันยังไม่บานนะ เนี่ยสังเกตตรงกระเป๋าของเขา นี่เขาเรียกกระเป๋านะ คือตรงปากดอกเนี่ย ตรงเนี้ย เห็นไหมฮะ มันเป็นจะงอยอยู่ มันเป็นกระเป๋าปิดอยู่ มันไม่เปิดไม่อ้านะ เนี่ยแหละเขาก็เรียกว่ากุหลาบกระเป๋าปิดนะฮะ ซึ่งสายพันธุ์กระเป๋าเปิดเนี่ย ดอกมันจะห่างกว่านี้นะ จะดอกไม่ถี่เหมือนแบบสายพันธุ์กระเป๋าปิดนะ กลิ่นหอมสวยงามนะ นี่แหละความสุขของน้าเล็กที่ได้เอากล้วยไม้มาผูกเกาะในสวนของโรงพยาบาลเนี่ย เห็นแบบนี้ก็ชื่นใจนะ ก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้สายพันธุ์ที่ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายนะ อยู่กับธรรมชาติได้ดี บางทีมันก็จะอยู่ตามสวนเงาะสวนทุเรียนของชาวบ้านเขา มันชื้นนะ พวกชาวสวนเขาก็จะโละทิ้งนะ ตัดทิ้ง ถือว่าเป็นเหมือนกับวัชพืชนะ แต่สำหรับเราแล้วนะ ใครมีส่งมาเลยฮะ น้าเล็กเลี้ยงให้นะ สวยงามแบบนี้เลี้ยงสิครับ สวยงามจริงนะ อ่ะ ครับผม สำหรับคลิปนี้นะ ก็พามาชมดอกกล้วยไม้ที่ชื่อว่ากุหลาบกระเป๋าปิด เริ่มบานแล้วนะ เริ่มบานแล้ว แต่ว่ายังบานไม่สุด เดี๋ยวบานสุดๆ จะมาเก็บภาพให้ชมอีกสักครั้งหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ